ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเกาสงประเทศไต้หวัน เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าชาวไต้หวันในเมืองเกาสงเนี่ยในวันหยุดพักผ่อนเขามีกิจกรรมอะไรทำกันบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยขอแวะมาเติมพลังก่อนนะ ตอนนี้หิวมาก บังเอิญมาเจอร้านข้าวแกงร้านหนึ่งอ่ะ ของน่ากินมากเลยคือกับข้าวเขาเยอะมากร้านเนี้ยมันเป็นเหมือนร้านข้าวแกงบ้านเราเนี่ยแหละ แล้วกับข้าวมีให้เลือกเยอะมากๆ
ไม่เอาเลย
แล้วอร่อยด้วยนะ
ของเบลเลอร์นะครับเพื่อนสองร้อยหกสิบ กล่องละประมาณร้อยห้าสิบบาท ก็น้ำชาฟรีนะครับ อร่อยมาก ชอบ <laughs> อร่อย
มีความทะเลาะตบตีกันนิดนึง
มีคนบอกว่าขึ้นมาใช้ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร ขึ้นมาจริงๆอ่ะ น่าจะสองกิโลได้โดนสามีหลอกค่ะ
ไม่ได้หรอก Google มันบอกอย่างนั้น
ลากขากันมาตั้งไกลก็เพื่อจะมาที่เกาสง Martyrs' Shrine ซึ่งสถานที่นี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญของผู้ที่พลีชีพปฏิวัติเพื่อประเทศ ซึ่งเป็นวีรบุรุษของกองทัพแห่งชาติ แล้วก็เป็นอาคารสไตล์พระราชวังจีนโบราณตั้งอยู่ที่บนไหล่เขาโชชานเมาเทน ส่วนด้านหน้าของศาลเจ้าก็จะเป็น Shoushan Love Lookout ซึ่งจะเป็นจุดถ่ายรูปเมืองเกาสงจากมุมสูง แล้วก็เราจะยังได้เห็นท่าเรือเกาสงจากมุมนี้ด้วยนะ หลังจากที่เราเดินเล่นถ่ายรูปชมวิวกันแล้วเราก็เดินตามเส้นทางเดิมลงมา แล้วก็มาที่ฮามาเซนหรือว่าฮามาชิง Railway Cultural Park แล้วตรงนี้ก็ยังมีรถไฟสายสีเขียวเป็นรถไฟ แอล อาร์ ที หรือว่าเกาสง Light Rail ซึ่งจะวิ่งผ่านสวนฮามาเซนเป็นระยะสั้นๆ เราก็สามารถไปนั่งเล่นไปกลับได้นะ
ตรงเนี้ยมันเป็นรางรถไฟที่เขาแบบทิ้งร้างอ่ะ คือมันไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่ว่าเขาเอามาแบบดัดแปลงอ่ะ เป็นสถานที่พักผ่อนสถานที่เที่ยว แล้วคือก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว แล้วก็รวมทั้งคนไต้หวันเองอ่ะ เขาก็มาเล่นว่าวเอาน้องหมามาวิ่งเล่น เป็นการใช้พื้นที่ที่ไม่ได้ถูกใช้งานอ่ะ แต่เขาเอากลับมาทำประโยชน์ได้อ่ะว่าเออมันมีพื้นหญ้าพื้นอะไรให้นั่งพักผ่อนชมวิวแล้วก็สัมผัสบรรยากาศดีๆ อากาศดีๆ ตรงเนี้ยแล้วดูไลฟ์สไตล์เขาแบบเออชีวิตเขาแบบมีความสุขอ่ะ เป็นเพราะว่าแบบประเทศเขาเป็นเกาะเล็กๆหรือเปล่า เขาก็เลยเหมือนพยายามใช้สอยทุกพื้นที่ให้มีประโยชน์มากที่สุด มันทำได้อ่ะ แล้วมันทำได้แบบว่าสมบูรณ์มากอ่ะ ชอบชอบชอบที่นี่แบบรู้สึกประทับใจเลยอ่ะ รู้สึกอิจฉาเด็กที่นี่มาก เฮ้ยเขาเติบโตที่เนี่ย มันทำให้เขาโตขึ้นอ่ะ มีภาพจำที่ดี เนี่ย โคตรดีอ่ะ เนี่ยไอเดียกิ๊บเก๋มากอ่ะ แกฉันอยากเกิดเป็นเด็กไต้หวัน
เจ้าหน้าที่บ๊ายบายด้วย
เขาใส่ใจกับคุณภาพชีวิตของเด็กมากจริงๆอ่ะ
อันเนี้ยน่ารักมากรถไฟขบวนจิ๋วที่ชื่อว่า Hamasen Pier two Line ก็จะให้เด็กๆอ่ะมานั่งเล่นแล้วก็เขาจะให้ผู้ปกครองอ่ะมานั่งด้วยนะแบบโคตรน่ารักเลยอ่ะ แล้วอันเนี้ยก็เป็นบูธขนมชื่อเปาเปาโคตรอร่อยอ่ะทุกคน
ขนมมาหนึ่งอันอะไรก็ไม่รู้เปาเปา
ถามเขาได้ไหมว่าชื่ออะไรไม่รู้อีก
มันคือเปาเปาไงแต่ไม่รู้มันคืออะไร
อ๋อเปาเปาอ๋อเปาเปา ไหนดูสิ เอา
อร่อยมาก
สามสิบหกบาท
เนี่ยทุกคนเดินมาเนี่ยทั้งเส้นเนี่ยไม่เห็นถังขยะสักใบแต่ก็ไม่เห็นขยะเลยคุณภาพชีวิตเขาดีจริงๆอ่ะแล้วเมืองเกาสงอ่ะเป็นเมืองที่ก็น่ารักอ่ะมีเสน่ห์กว่าไทเปอันนี้ส่วนตัวนะเออรู้สึกชอบเมืองนี้มากกว่า
โอ้
Now I understand what you try to say to me.
นี่คือเขาก็จะแบบว่าเอางานไอเดียมาวางขายกันตามแบบในบูธต่างๆอะไรอย่างเงี้ยงานไอเดีย
มี ใช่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  อ่า
แล้วก็มาตั้งแผงขายกัน
ที่ห้อยแก้วเนอะ
เออ
อืม
ก็ความที่เขาเติบโตมาแบบนี้อะเนาะพอโตมาก็ได้ใช้อิสระทางความคิดเต็มที่ได้มีโอกาสได้แสดงออกถึงไอเดียของตัวเองเต็มที่อะไร
ใช่
ทุกคนคือเขาน่ารักมากอ่ะ คือช่วงที่เรามามันจะเป็นแบบช่วงวันคริสต์มาสเนาะแล้วก็จะมีคนอ่ะแต่งตัวเป็นซานตาคลอสแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วแบบมาแจกขนมให้เด็กๆอ่ะแล้วแบบเด็กๆเขาก็แบบมารุมรับขนมกันแล้วก็ถ่ายรูปด้วยน่ารักมาก
Dreamcatcher ก็มา
คือเกาสงอะมีมีสามสีแดงส้มแล้วก็เขียว เนี่ยเขียวทางขึ้นมาอยู่ขาวๆนี่อันนี้
อ่ะเดี๋ยวพาไปนั่งเล่นรถไฟสายสีเขียวกัน อันนี้ก็เป็นเกาสง Light Rail ที่เล่าให้ฟังเนาะ มันเป็นสายสีเขียวที่วิ่งระยะสั้นมากๆ มีแค่ไม่กี่สถานีเองอะเราก็ไปนั่งเล่นไปกลับเนี่ยแหละ
ลงมาแล้ว
สนุกอ่ะ
<laughs> น่ารัก
มันน่ารักอ่ะเออเราก็นั่งกลับไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่าต้องไปฝั่งนู้น
ตอนนี้เราก็กลับมาที่ Formosa Boulevard Station เรียบร้อย ก็คิดว่าน่าจะหาอะไรกินแถวๆนี้แหละ ออกจากสถานีมาก็จะเจอหลิวเหอไนท์มาร์เก็ต เราก็คงจะกินอะไรกันที่นี่แหละ
ข้องกี่ซีฟู้ดข้องกี่ก็คือข้าวต้มทะเลข้าวต้มซีฟู้ดแล้วก็ เราสั่ง ผัดปลาหมึกผัดโหระพาไป เมื่อกี้เว้ยสั่งเขาไม้หนึ่งโรยอะไรเราก็พูดพูดจีนไม่ได้แล้วเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไงเขาก็เลยใช้วิธีเอาขวดพริกไทยอ่ะมาหยอดใส่มือ <laughs> ให้ดม ว่าเอาไหมเอาอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ถ้าถามว่าที่ผ่านมาประเทศไต้หวันชอบเมืองไหนที่สุด เราว่าเราชอบเกาสงนะ เพราะว่าเมืองเนี้ยมันมีความน่ารัก มีความอบอุ่น แล้วก็แบบดูมีเสน่ห์มากๆสำหรับเราเลยอะ แล้ววันพรุ่งนี้เจอกันที่ตั้นสุยนะทุกคน